ครับ มื้อนี้เกษตรสำราญของเฮานะครับ มานำเสนอเกี่ยวกับผลพลอยได้ของการเฮ็ดเกษตรอินทรีย์นะครับ บ่ต้องใช้เคมีเลย ผลพลอยได้นั่นคือหยังนะครับ เดี๋ยวพี่น้องตามมาเบิ่งนะครับ ตื่นเต้นมากครับ แตนแตนแตน เห็ดตับเต่าครับ หรือว่าภาษาอีสานเรียกว่าเห็ดเผิ้งครับ เห็ดเผิ้งทามนะครับ ดอกใหญ่นะครับ เท่าจานครับ <laughs> ดอกใหญ่เท่าจานครับ ดอกเดียวครับมื้อนี้นะครับ แต่ว่าสามารถแกงได้หม้อหนึ่งครับ แกงได้ครับ ใส่ผักติ้วครับ นี่มันออกใต้ต้นมะม่วงแก้วนะครับ ส่วนหลายใต้ต้นมะม่วงนี่เหมาะกับเห็ดชนิดนี้มากนะครับ ซึ่งเฮาสิบ่ใช้เคมีนะครับ สังเกตเบิ่งครับ พวกเศษอาหาร หรือว่าปุ๋ยขี้งัวนะครับ ปุ๋ยขี้งัวนี่สิเหมาะกับเห็ดชนิดนี้นะครับ มันมักออกนะครับ ใต้ต้นมะม่วงนะครับ เดี๋ยวเฮาสิเก็บเลยนะครับ เป็นอาหารแลงมื้อนี้นะครับ มันอยู่ติดต้นมะม่วง ต้องแงะสักหน่อยครับ นะครับ ท่อหน้าผมเลยครับ ใหญ่มากนะครับ นี่ครับ ผลพลอยได้ของการเฮ็ดเกษตรครับ ของเกษตรสำราญเฮามื้อนี้ครับ โปรดติดตามตอนต่อไปนะครับ